เอาวิวมาฝากพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย วิวสวยสวย ป๊าด สั้น ว้าว ไปนั่งนี่เพิ่นบอกว่าถึงรางวัลที่ 1 พี่น้องเอ้ย ประตูมหาเศรษฐีว่าซั่นน่ะ เพิ่นว่า โอ้ จัดผางามแท้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ งามมากเลย เดี๋ยวไปพี่น้อง พี่น้องว่างามบ่ เพิ่นเฮ็ดงามดี โอ้ เฮ็ดงาม เฮ็ดงามพี่น้อง เบิ่งโบเพิ่นดู พี่น้องว่างามบ่ โบงามมากเลยครับ พี่น้องเอ้ย พระพุทธรูป เพิ่นเฮ็ดซุ้มใหม่พี่น้อง ซุ้มงามงามครับ สีเหลืองอร่ามเลย เอาระฆังใหญ่มาฝากครับผม พี่น้องเอ้ย